กราบสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องตำบลบ้านกลางตีฮักและเคารพทุกท่าน วันนี้เสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางได้มาส่งกระจายเสียงในเจ้าวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ตรงกับออก สิบสี่ค่ำเดือนยี่นะเจ้า วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอู้จากันทั้งจากของเทศบาลตำบลบ้านกลางและข่าวสารจากหน่วยงานราชการอื่นกันเหมือนเช่นเคยนะเจ้า สำหรับปฏิทินกิจกรรมในรอบสัปดาห์ของตั้งเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที จะเป็นการร่วมพิธีมอบรางวัลแล้วก็เผยแผ่ผลงานนวัตกรรมเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ตีห้องประชุมศาลาประชาคมของเทศบาลตำบลบ้านกลาง และในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที จะเป็นกิจกรรมสืบสานประเพณียี่เป็งตำบลบ้านกลาง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี บริเวณศูนย์กีฬาและนันทนาการจามเทวีของเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า สำหรับเทศบาลตำบลบ้านกลางเฮา ซึ่งก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รางวัลเทศบาลน่าอยู่อย่างยั่งยืน ประเภทเทศบาลตำบล การประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะเจ้า ซึ่งก็จัดโดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนะเจ้า ซึ่งเทศบาลตำบลบ้านกลางเราเอง ก็จะได้ร่วมพิธีมอบรางวัลแล้วก็เผยแผ่ผลงานนวัตกรรมเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนในวันศุกร์ ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะเจ้า ก็จะเป็นการดำเนินการผ่านระบบการประชุมทางไกลหรือว่าวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะเจ้า และสำหรับกำหนดการการจัดงานสืบสานประเพณีลอยกระทง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะเจ้า ซึ่งทางเทศบาลตำบลบ้านกลางของเราเองก็จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี ศูนย์กีฬาและนันทนาการจามเทวีของเทศบาลตำบลบ้านกลาง ซึ่งในเวลา เก้านาฬิกานะเจ้า ทางคณะผู้บริหาร สมาชิกสภากำนันผู้ใหญ่บ้าน รวมจนถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะเจ้าก็จะพร้อมกัน บริเวณศูนย์กีฬาและนันทนาการจามเทวีของเทศบาลตำบลบ้านกลาง ในเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีนะเจ้า จะเริ่มปล่อยโคมลอยถวายเป็นพุทธบูชา และในเวลา สิบสี่นาฬิกานะเจ้า จะเริ่มการแข่งขันประดิษฐ์กระทงใบตอง และจะเสร็จสิ้นการแข่งขันประดิษฐ์กระทงใบตอง ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะเจ้า สำหรับพิธีการในช่วงแมลงนะเจ้าก็จะเริ่มในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ก็จะมีการกล่าวความเป็นมาของการถวายดอกไฟดอก ถวายเป็นพุทธบูชานะเจ้า และในเวลา สิบเก้านาฬิกา จะเป็นการจุดบอกไฟดอก ถวายเป็นพุทธบูชา และถวายพระนางจามเทวี พร้อมกับข่าวฮัมบอกไฟดอก ตามด้วยฟ้อนเทียนประกอบนะเจ้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที จะเป็นการประกาศผลการแข่งขันประดิษฐ์กระทงใบตอง และมอบรางวัลนะเจ้า และในเวลา สามนาฬิกานะเจ้าก็จะเป็นการ จุดบอกไฟดอก ถวายเป็นพุทธบูชา แล้วก็ถวายพระนางจามเทวีของแต่ละเจ้าภาพ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะเจ้าก็เป็นกำหนดการสำหรับงานสืบสานประเพณีลอยกระทง ที่จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขออภัยเจ้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตีลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี ศูนย์กีฬาและนันทนาการจามเทวีของเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า มาฟังแหมข่าวหนึ่งกันพ่องนะเจ้า เป็นแนวนโยบายด้านการให้บริการพี่น้องประชาชน โดยท่านนายกสอนอินแก้วนะเจ้า ได้มีการนำเอาเอ่อเทคโนโลยีดิจิตอลมาปรับใช้กับการปฏิบัติราชการ เพื่อให้บริการพี่น้องประชาชนนะเจ้า เป็นการอำนวยความสะดวกแล้วก็เป็นการลดขั้นตอนการปฏิบัติงาน ทั้งนี้ทางเทศบาลตำบลบ้านกลางได้มีการร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือตามโครงการขับเคลื่อนการพัฒนาท้องถิ่นดิจิตอล ระหว่างเทศบาลตำบลบ้านกลาง กับสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิตอลหรือว่าสพรนะเจ้า โดยสพรได้มีการสนับสนุนโปรแกรมบริหารจัดการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน ห้า ระบบได้แก่นะเจ้า ระบบบริหารจัดการจุดเดียวเบสเซตหรือว่า One Stop Service ระบบงานบริหารเป็นงาน สารบัญอิเล็กทรอนิกส์นะเจ้า ระบบขออนุญาตก่อสร้างออนไลน์ ระบบหนังสือรับรองการแจ้งสถานที่จำหน่ายอาหาร หรือสถานที่สะสมอาหารออนไลน์ และระบบชำระค่าธรรมเนียมขยะออนไลน์นะเจ้า เพื่อให้ทางเทศบาลตำบลบ้านกลางได้มีการเพิ่มช่องทางการให้บริการพี่น้องประชาชน เพื่อเกิดความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ตอบสนองความต้องการให้กับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลบ้านกลางนะเจ้า ซึ่งในเรื่องของการปรับเปลี่ยนระบบการชำระค่าธรรมเนียมขยะนะเจ้า เนื่องจากในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางเทศบาลตำบลบ้านกลาง ได้มีการปรับปรุงระบบการจัดเก็บค่าธรรมเนียมขยะ ยกเลิกการส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปจัดเก็บ แต่ปรับเปลี่ยนเป็นการชำระค่าธรรมเนียมขยะผ่านระบบออนไลน์นะเจ้า ทั้งประเภทของครัวเรือน ประเภทกิจการ ซึ่งสามารถอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน บ่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะเจ้า ก็สามารถชำระได้อย่างสะดวก สามารถชำระได้ทุกที่ทุกเวลา บ่ต้องมาติดต่อชำระโดยตรงที่เทศบาลก็ได้นะเจ้า ซึ่งก็ถือว่าสะดวกง่ายรวดเร็วมากยิ่งขึ้น สามารถทำรายการผ่านโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ชำระเงินผ่านแอปธนาคาร ซึ่งมีความถูกต้องแม่นยำ สุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้นะเจ้า ท่านสามารถสแกนผ่าน คิว อาร์ Code เข้าสู่ระบบชำระค่าธรรมเนียมขยะของเทศบาลได้ทันที ส่วนในด้านของการจัดเก็บขยะ จะมีการปรับเปลี่ยนการจัดเก็บขยะจากเดิมมาเป็นการจัดเก็บขยะรูปแบบถุงขยะ ที่เป็นตราสัญลักษณ์ของอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกหรือว่าอทลนะเจ้า ซึ่งจะมีการจัดจำหน่ายโดยอทลหมู่บ้านทุกหมู่บ้าน โดยระหว่างนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เทศบาลยังคงดำเนินการจัดเก็บขยะในรูปแบบเดิมอยู่นะเจ้าก็คือการจัดเก็บ จากถังขยะสีดำ ซึ่งหากเข้าสู่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดเก็บขยะให้เป็นไปตามการจัดเก็บเฉพาะถุงขยะที่มีตราสัญลักษณ์ของอทลเท่านั้นนะเจ้า ทั้งนี้ถุงขยะตราสัญลักษณ์จะได้มีการจำดำเนินการจัดจำหน่ายโดยอทลหมู่บ้านทุกหมู่บ้าน ซึ่งจะมีการบริหารจัดการโดยหมู่บ้าน ในการจัดทำและจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในราคาถูกนะเจ้า เพื่อเป็นการป้องกันขยะเร่ร่อนจากต่างถิ่นเข้ามาทิ้งในพื้นที่ตำบลบ้านกลาง และยังเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนหันมาคัดแยกขยะก่อนทิ้ง เป็นการจำกัดปริมาณขยะนะเจ้า ซึ่งก็สามารถช่วยลดปริมาณการทิ้งขยะจากครัวเรือนได้เป็นอย่างมากนะเจ้า โดยจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะเจ้า มาฟังข่าวจากหน่วยงานราชการอื่นกันพ่องนะเจ้า จังหวัดลำพูนเร่งตรวจคนต่างด้าวในสถานประกอบการ หากพบบ่มีใบอนุญาต จะมีการจับขึ้นทะเบียนทันที นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเปิดเผยว่า การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ปัจจุบันก็ยังคงตรวจพบผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนนักนะเจ้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล แล้วก็จังหวัดที่เป็นแหล่งอุตสาหกรรมสำคัญ มีโอกาสกระทบต่อสุขภาพแล้วก็การดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชน สภาพเศรษฐกิจแล้วก็สังคมโดยรวมของประเทศเป็นอย่างมากนะเจ้า ซึ่งการลงพื้นที่ของหน่วยงานควบคุมโรค พบคนต่างด้าวทำงานในพื้นที่ดังกล่าวอย่างหนาแน่น ยังมีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจำเป็นที่จะต้องเข้าตรวจสถานที่ก่อสร้าง สถานประกอบการโรงงาน แล้วก็สถานที่ทำงานนะเจ้า หากพบคนต่างด้าวทำงานโดยบ่ได้รับอนุญาต จะให้นายจ้างดำเนินการขออนุญาตทำงานให้กับคนต่างด้าว เพื่อจะได้ทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ได้รับสิทธิความคุ้มครอง ดูแลช่วยเหลือตามที่กฎหมายกำหนดนะเจ้า ซึ่งก็จะส่งผลต่อการควบคุม การป้องกันโรคได้มีประสิทธิภาพนักยิ่งขึ้นนะเจ้า ตามมติของกระทรวงแรงงานจึงมีการมอบหมายให้กรมการจัดหางานดำเนินการก็คือได้เข้าไปตรวจสถานที่ก่อสร้าง สถานประกอบการโรงงานหรือว่าสถานที่ทำงานนะเจ้า เพื่อให้คำแนะนำในเรื่องของการปฏิบัติตนตามมาตรการทางสาธารณสุขคือแก่นายจ้างแล้วก็คนต่างด้าว เป็นระยะเวลา สามสิบ วัน หากตรวจพบคนต่างด้าวที่เป็นกลุ่มเป้าหมายนะเจ้า เจ้าหน้าที่ก็จะมีการถ่ายภาพคนต่างด้าวพร้อมกับทำประวัติเบื้องต้น และให้นายจ้างกรอกแบบคำขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าว พร้อมกับจัดเตรียมเอกสาร หรือว่ามาตรหรือว่าหลักฐานนะเจ้าตามที่มีการระบุเอาไว้ในแบบคำขอให้ครบถ้วน แล้วก็จะมีการให้นายจ้างยื่นคำขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าว รวมทั้งชำระค่ายื่นคำขอฉบับละหนึ่งร้อยบาท และค่าธรรมเนียมการอนุญาตทำงานฉบับละ หนึ่งพันสามร้อย บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ณ สำนักงานจัดหางานจังหวัดที่เป็นที่ตั้งของสถานที่ทำงานของคนต่างด้าว ภายใน เจ็ด วัน นับจากวันตีเข้าตรวจนะเจ้า ทั้งนี้จังหวัดลำพูนขอแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับนายจ้าง รวมจนถึงสถานประกอบการนะเจ้าได้รับทราบข้อมูล หากท่านมีข้อสอบถามเพิ่มเติมนะเจ้า ติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดลำพูน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม ห้า สอง ห้า ห้า สี่ สาม ศูนย์ ห้า สาม ห้า สอง ห้า ห้า สี่ สาม ในวันแล้วก็เวลาราชการนะเจ้า มาฟังข่าวจากแขวงทางหลวงจังหวัดลำพูนกันพ่องนะเจ้า แขวงทางหลวงจังหวัดลำพูน แจ้งยกเลิกใช้สัญญาณไฟจราจรแยกดอยติชั่วคราว โดยฮือใช้จุดกลับรถและทางเบี่ยงแตนนะเจ้า ขอฮือพี่น้องประชาชนวางแผนการเดินทางล่วงหน้าตวยนะเจ้า แขวงทางหลวงจังหวัดลำพูนประชาสัมพันธ์การจัดการจราจรบริเวณพื้นที่ก่อสร้างโครงการก่อสร้างสะพานข้ามจุดตัดทางรถไฟสายลำพูนดอยตินะเจ้า จังหวัดลำพูนได้มีการยกเลิกระบบสัญญาณไฟบริเวณแยกดอยติชั่วคราวนะเจ้า เพื่อเป็นการดำเนินการซ่อมผิวทาง ปรับปรุงระบบสัญญาณไฟ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะเจ้า โดยดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ปิดช่องทางเลี้ยวขวาไปลำปางนะเจ้า โดยคือใจจุดกลับรถบนทางหลวง หมายเลขสิบเอ็ด หน้าร้านชอช่างฝ้าเพดานแล้วก็กลับรถแยกบิ๊กซี สอง ปิดช่องทางเลี้ยวขวาไปละปูน โดยคือใจจุดกลับรถบนทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ด บริเวณหน้าวัดดอยติ แล้วก็หน้าร้านไหมไทยซิวนะเจ้า สาม เบี่ยงทางตรงช่วงแยกดอยติ โดยเบี่ยงช่องจราจรแล้วก็ลดความกว้างของช่องจราจรนะเจ้า ดังนั้นก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์คือเอ่อผู้ใช้รถใช้ถนนนะเจ้าบริเวณแยกดอยติ ขอประชาชนวางแผนการเดินทางล่วงหน้าตวยนะเจ้า เจ้ามาฟังข่าวจากคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะเจ้า ขอเลื่อนกำหนดการการจัดงานและสถานที่จัดงานเกษตรภาคเหนือครั้งที่สิบ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดรุณีนาพรหม คณบดีคณะเกษตรศาสตร์เผยว่า คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเจียงใหม่ขอแจ้งเลื่อนกำหนดการการจัดงานเกษตรภาคเหนือครั้งที่สิบ นวัตกรรมเกษตรอัจฉริยะเพื่อเป้าหมายการเกษตรที่ยั่งยืน ซึ่งจะมีการจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณศูนย์ประชุมสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบ จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า สืบเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในช่วงเวลาที่ผ่านมา มีการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะเจ้า ในการนี้เองเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามมาตรการการป้องกันโรค และหลีกเลี่ยงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตีถือว่ายังคงมีการแพร่ระบาดอยู่อย่างต่อเนื่องในปัจจุบันนะเจ้า คณะเกษตรศาสตร์จึงขอแจ้งการเปลี่ยนแปลงกำหนดการแล้วก็สถานที่การจัดงานเกษตรภาคเหนือครั้งที่สิบ เป็นระหว่างวันพฤหัสบดีที่หนึ่งถึงวันจันทร์ที่สิบสองธันวาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า รวมระยะเวลาของการจัดงาน สิบสอง วันด้วยกันนะเจ้า โดยจะจัดขึ้นบริเวณศูนย์วิจัยสาธิตและฝึกอบรมการเกษตรแม่เหียะ คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเจียงใหม่ ดังนั้นก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวได้รับทราบโดยทั่วกันตวยนะเจ้า เจ้าสำหรับวันนี้เวลาเสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้หมดลงแล้ว ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟัง วันนี้ข้าเจ้านางสาว พิมพิสาทาซ่าผู้ประกาศก็ต้องขอลาไปก่อน ปะกันได้ใหม่ในวันพุธนะเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า
เทศบาลตำบลบ้านกลาง สภาวัฒนธรรมตำบลบ้านกลาง และกลุ่มพัฒนาอาชีพสตรีตำบลบ้านกลาง ขอเชิญชวนไหว้สาปูจาโคม ถวายพระนางเจ้าแม่จามเทวี ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเชิญร่วมสักการะ ทอกอยปูจา ดอกไม้ไฟ บอกไฟดอก ฟ้อนเตียน เพื่อถวายเป็นพุทธปูจาและน้อมถวาย พระนางเจ้าจามเทวี การแข่งขันจัดทำกระทงใบตองของแต่ละหมู่บ้าน ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงเป็นต้นไป ที่ศูนย์กีฬาและนันทนาการจามเทวี เทศบาลตำบลบ้านกลาง สืบที่สารหอย ประเพณียี่เป็ง ตำบลบ้านกลาง
กันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง
หลักการ ดี เอ็ม เอส ที ที ป้องกันโควิด สิบเก้า แบบง่ายๆ หนึ่ง Distancing เว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร เพราะละอองฝอยจากการพูด ไอ จาม จะฟุ้งกระจายมากในระยะ หนึ่งถึงสอง เมตร สอง Mask wearing สวมหน้ากากอนามัย เพื่อลดการฟุ้งกระจายของละอองฝอย โดยสามารถสวมหน้ากากได้ตลอดเวลา เพราะมีประสิทธิภาพในการกรองเชื้อโรคได้เป็นอย่างดี สาม Hand washing หมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ เพราะเรามีโอกาสที่จะนำมือมาสัมผัสใบหน้าโดยไม่รู้ตัว สี่ Testing ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายสม่ำเสมอ ทั้งก่อนเข้าทำงาน ก่อนเข้าใช้บริการสถานที่ต่างๆ และหากทราบว่ามีประวัติไปพื้นที่เสี่ยง ควรเข้ารับการตรวจโรคโควิด สิบเก้า ทันที ห้า ไทยชนะ สแกนแอปไทยชนะทุกครั้งที่เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ และโหลดแอปหมอชนะ พร้อมลงทะเบียน หากมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนว่ามีประวัติไปที่เสี่ยงมา ควรรีบกักตัว และตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเร็ว และที่สำคัญต้องงดเว้น หลีกเลี่ยงการเข้าไปในสถานที่แออัด หรือสถานที่ที่มีคนอยู่เป็นจำนวนมาก หากจำเป็นจริงๆ ควรสวมหน้ากากอนามัยสองชั้น เว้นระยะห่าง หมั่นล้างมือให้บ่อยขึ้น เมื่อกลับถึงที่พัก ต้องรีบอาบน้ำ ชำระล้างร่างกายให้สะอาด แยกเสื้อผ้า ด้วยผงซักฟอก หรือน้ำยาฆ่าเชื้อทันที ต้องไม่คลุกคลี และเว้นระยะห่างจากผู้สูงอายุ เด็กเล็ก หรือผู้ป่วยในบ้าน เพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อโรค หากเคร่งครัดปฏิบัติตามนี้ ทุกพื้นที่ ทุกคนจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า อยู่ห่างไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ ตรวจให้ไว ใช้แอปไทยชนะ ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลตำบลบ้านกลาง จังหวัดลำพูน